สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์ พาดหัวข่าวบอกว่าอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวยื่นกกต.ยุบพรรคการเมืองหกพรรคที่ไปพบทักษิณหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายนพรุตวรชิตวุฒิกุลซึ่งเคยเป็นแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองศูนย์ศูนย์หก นพรุตได้ไปยื่นหลักฐานกับกกต.เพื่อขอพิจารณายุบพรรคการเมืองสี่พรรคซึ่งประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ และก็พรรคชาติไทยพัฒนา จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรได้เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองรวมถึงบุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทย เข้าไปพูดคุยที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบแปด แล้วก็มาตรา ยี่สิบเก้า โดยขอให้กกต.เนี่ยสั่งยุบพรรคการเมืองตามมาตรา เก้าสิบสอง อีกทั้งขอให้พิจารณาพรรคการเมืองอีกสองพรรคประกอบไปด้วยพรรคประชาชาติกับพรรคพลังประชารัฐ เนื่องจากหัวหน้าพรรคไม่ได้เดินทางเข้าพบแม้จะยังไม่มีหลักฐานเบื้องต้นว่าเข้าข่ายยุบพรรคการเมือง แต่ว่าตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยระบุว่า ให้หัวหน้าพรรคการเมืองเป็นผู้แทนของพรรคในกิจการอันเกี่ยวกับบุคคลภายนอก หัวหน้าพรรคจะมอบหมายเป็นหนังสือให้เลขาธิการพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้ทำการแทนได้หากหัวหน้าพรรคไม่ได้ไปพบปะบุคคลภายนอกจะต้องทำหนังสือให้เลขาธิการพรรคเป็นผู้เดินทางไป จึงเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานในการเสาะแสวงหาหลักฐานหนังสือมอบอำนาจที่ว่านี้ นพรุตบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่นายทักษิณเรียกแกนนำรักษาการรัฐบาลในช่วงที่นายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่ง เรียกเข้าไปพูดคุยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลและก็ผลักดันนายชัยเกษมนิติสิริขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ แม้ว่านายทักษิณจะเป็นบิดาของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งอยู่ระหว่างไปศึกษาดูงานที่ประเทศจีนตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม แม้ว่าจะเป็นพ่อก็จริงแต่การกระทำของนายทักษิณเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการกระทำของพ่อกับลูกและการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายจะขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองในมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าพรรคการเมืองจะต้องไม่ยินยอมให้บุคคลภายนอกเข้ามาควบคุมครอบงำสั่งการทำให้พรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินการไปด้วยความเป็นอิสระได้ และในมาตรา ยี่สิบเก้า เนี่ยยังบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใด อันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองขาดความเป็นอิสระ ซึ่งนายทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกนะครับ จะเข้าไปแทรกแซงไม่ได้ จะไปกระทำการใดๆก็ไม่ได้นายทักษิณเข้ากระทำการเปรียบเสมือนกับการเป็นเจ้าของพรรคหรือผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค จึงมายื่นหนังสือให้กกต.พิจารณาตรวจสอบในเรื่องนี้ ระยะเวลาการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลก็ดี จะต้องมาพบนายทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าทุกครั้งเมื่อครั้งที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย นายเศรษฐาก็ยังไปพบปะ ในเหตุการณ์ต่างๆต่อเนื่องกันมา ซึ่งเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าการกระทำของนายทักษิณเนี่ยส่อไปในทางครอบงำสั่งการควบคุม ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าทักษิณเนี่ยเป็นเจ้าของพรรค และมีอิทธิพลเหนือพรรคการเมือง รวมทั้งยังเป็นบิดาของแพทองธารย่อมเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเหนือแพทองธารซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รวมถึง ทักษิณเองเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยมาก่อน ทุกครั้งที่มีการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่ามีการออกนโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับนายทักษิณเนี่ยจะต้องเป็นผู้แสดงความคิดเห็นก่อนพรรคเสมอ เสมอกับเป็นมติก่อนที่พรรคจะลงมติด้วยซ้ำไป ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีบุคคลที่ขอสงวนนามไปยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคเพื่อไทย กรณีที่นายทักษิณเนี่ยเข้าครอบงำพรรคชี้นำผู้บริหารทำให้ขาดความอิสระ ผมได้แนบหลักฐานนี้มาด้วยนะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลก็มีความละเอียดครบถ้วนที่บ่งบอกได้ว่านายทักษิณเนี่ยครอบงำพรรคอยู่ การกระทำของนายทักษิณในขณะนั้นซึ่งเป็นนักโทษการเมืองที่ได้รับการพักโทษแต่กลับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งตามระเบียบของกรมคุมประพฤติเนี่ยเป็นข้อห้ามนะครับ แม้แต่ผมเองซึ่งเคยเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษมาก็เช่นเดียวกัน ผมต้องอ่านระเบียบของกรมคุมประพฤติมาทั้งหมดนั่นแหละครับ นายทักษิณจะทำการฝ่าฝืนระเบียบซึ่งกรมคุมประพฤติจะต้องเป็นผู้ชี้แจงในประเด็นนี้ด้วยนะครับ